สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาใส่ดางใส่มอง ในสระไล่ปลาดูปลาจะมีปลาไหมวันเนี้ย ปลามันหนามันท่วมหัวบนเนี้ย ท่วมหัวเนี่ย
อยู่แค่นี้แหละ
ปลา น้ำลึก น้ำลึกถึงคอ
ยาย นี่ คือหอยที่ถูกกินไปแล้วเนี่ย
เหรอ ไหนมันมีไหม
หอยจุ๊บแต่ไม่มี
อ๋อไม่มี อะไรกินมันไปแล้ว
ปลาไหม
ใส่ดางในสระ อยู่ในสระจะมีปลาไหม อยู่น้ำลึกเพียงคอเลยพี่น้อง
นี่เรามากินนะ โอ้ยตา ไม่หัวเท่านั้นเลยนะ
มีตัวเดียวละมั้ง
หมดสระมีตัวเดียว
แต่ปลานิลมันบ่วิ่งปลานิลเห็นขึ้นอยู่นะ
กูทำไมถ้าว่าบ่มีคือบ่ใส่ไว้ ไม่มีเลย ไม่มีสักตัว ไม่ได้สักตัวเลย มีตัวเดียว ได้ไปตัวเดียวปลาตะเพียน